สำนักอนามัยกรุงเทพมหานครจัดให้บริการบำบัดฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดตามประมวลกฎหมายยาเสพติด ปัจจุบันเพื่อลดการตีตราจากสังคมในการปรับมุมมองให้ผู้เสพคือผู้ป่วย จึงได้ดำเนินการเปลี่ยนชื่อจากคลินิกบำบัดยาเสพติดเป็นคลินิกก้าวใหม่ โดยมีเป้าหมายเพื่อให้ผู้เสพผู้ติดทุกคนเข้าสู่ระบบการบำบัดรักษาและฟื้นฟูสมรรถภาพอย่างมีมาตรฐาน ให้สามารถกลับไปดำเนินชีวิตได้ตามปกติในสังคม และไม่กลับไปติดยาเสพติดซ้ำ โดยมีการจัดตั้งศูนย์คัดกรองของกรุงเทพมหานคร เพื่อรองรับการนำส่งผู้ต้องสงสัยว่าเสพยาเสพติดจากเจ้าหน้าที่ตำรวจ โดยศูนย์คัดกรองจะดำเนินการคัดกรองและประเมินความรุนแรงของการติดยาเสพติด ภาวะความเสี่ยงทางสุขภาพกายหรือสุขภาพจิต ตรวจหาสารเสพติดในร่างกายเพื่อประกอบการประเมินความรุนแรงของการติดยาเสพติด พิจารณาส่งต่อเข้ารับการบำบัดฟื้นฟูไปยังสถานพยาบาลยาเสพติด หรือสถานฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติด การให้บริการบำบัดรักษาและฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติดของคลินิกก้าวใหม่ ศูนย์บริการสาธารณสุข 69 แห่ง ให้บริการโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย โดยทีมสหวิชาชีพ ให้การบำบัดฟื้นฟูตามสภาพการเสพติด แบ่งเป็นผู้ใช้ ผู้เสพ ผู้ติดยาเสพติด โดยใช้ระยะเวลา 1-4 เดือน โดยมีบริการบำบัดรักษาและฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติด ดังนี้ 1. กลุ่มผู้เสพแอมเฟตามีน Amphetamine Type Stimulants ATS เช่น ยาอี ยาเคตามีน กัญชา สารระเหย กระท่อม ให้บริการแบบผู้ป่วยนอก ให้การบำบัดด้านจิตสังคม หรือ BMA Matrix Model 2. กลุ่มผู้เสพฝิ่น อนุพันธ์ของฝิ่น ให้บริการแบบผู้ป่วยนอก ให้การบำบัดด้วยยาเมทาโดน โปรแกรมถอนพิษยา หรือดีท็อกซ์ และโปรแกรมเมทาโดนระยะยาว Methadone Maintenance Therapy 3. ผู้เสพยาสูบ ให้บริการโดยเริ่มจากดำเนินการโดยสร้างแรงจูงใจ ให้เห็นประโยชน์ของการเลิกสูบ คัดกรองประเมินความพร้อมในการเลิกสูบ และสัมภาษณ์ทำแฟ้มประวัติ ตรวจสุขภาพ วัดระดับคาร์บอนมอนอกไซด์ในปอด แล้วจึงสั่งการรักษาโดยแพทย์ หลังจากนั้นจะให้การบำบัดรักษาตามแผนการบำบัด และติดตามผลจำนวน 7 ครั้งใน 6 เดือน โดยเน้นการให้คำปรึกษาปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ตลอดจนติดตามทางโทรศัพท์ร่วมด้วยเป็นเวลา 6 เดือน และจำหน่ายออกจากการบำบัดเมื่อครบระยะเวลา 1 ปี 4. ผู้ใช้แอลกอฮอล์ให้บริการโดยเริ่มจากการซักประวัติ สัมภาษณ์ สร้างแรงจูงใจ ประเมินโรคจิตเวช ซักประวัติสุขภาพ ตรวจสุขภาพ ประเมินซีว่า AR แพทย์วินิจฉัยให้การรักษาด้วยรูปแบบที่เหมาะสม ส่งตรวจห้องปฏิบัติการ CXR ประเมินทางสังคมและให้การปรึกษาเสริมสร้างแรงจูงใจ หลังจากนั้นมีนัดหมายอีก 1-4 ครั้ง เพื่อให้การบำบัดแบบสั้น หรือรักษาด้วยจิตสังคมบำบัด เสริมสร้างแรงจูงใจในการเปลี่ยนพฤติกรรม ประเมินความสามารถในการดูแลตนเอง ความร่วมมือในการรักษา ประเมินโรคจิตเวช สุขภาพ และภาวะถอนพิษแอลกอฮอล์ สภาพอาการผู้ป่วย แพทย์ประเมินผลข้างเคียงจากยา นอกจากนี้ยังมีบริการให้คำปรึกษาผู้มีปัญหาด้านยาและสารเสพติดอีกด้วย คลินิกก้าวใหม่พลัสจำนวน 18 แห่งในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ให้บริการบำบัดรักษาผู้ติดยาเสพติดแบบผู้ป่วยนอก ให้บริการโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย โดยผู้ที่สนใจเข้ารับบริการสามารถติดต่อสอบถามคลินิกก้าวใหม่ที่ใกล้บ้านท่านดังนี้